สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy นะครับคลิปนี้นะครับผมรีวิวซีรีส์ Moon Knight อี พี ที่สองกันนะครับก็มาวันนี้บ่ายสองผมมีเวลาว่างดูจริงๆก็ประมาณหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับก็เลยอาจจะรีวิวช้าหน่อยแล้วก็อาจจะลงดึกหน่อยนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวอารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูตอนที่สองนี้ก็ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหานะครับอาจจะมีการพูดถึง spoil นะครับเพิ่มอรรถรสในการจะพูดยังไงคือเพิ่งดูมาจบๆมาใหม่ๆแล้วมันแบบนะมันอยากจะมาพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมก็อาจจะต้องข้ามคลิปนี้ไปดู อี พี ที่สองกันก่อนนะครับโอเคครับถ้าตกลงกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ในตอนที่สองนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรายังคงเห็นการดำเนินเรื่องของ Moon Knight ในมุมมองของสตีเวนแกนอยู่เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับอ่าแต่ว่าจะมีคนอื่นๆเข้ามาเยอะมากขึ้นแล้วมีตัวละครใหม่ปรากฏขึ้นมาเพิ่มขึ้นจาก อี พี ก่อนพอสมควรแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่สำหรับผมนะคือขับเคลื่อนเร็วขึ้นเนื้อเรื่องอ่ะเริ่มไปได้ไกลมากขึ้นอาจาก อี พี แรกที่เราดูดูแล้วแบบยังงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นมาแล้วเอ้าฉันอยู่ที่ไหนเอ้าตื่นมาอีกทีเอ้าฉันเป็นใครอะไรอย่างงี้ใน อี พี ที่สองนี้นะครับก็เริ่มเข้าร่องเข้ารอยนะครับเริ่มทำให้เราเข้าใจตัวละครพระเอกในเรื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับซึ่งใครตาม comic ก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าโอเคเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้มานะครับซึ่งในตอนที่สองนี้ก็ถือว่าสำหรับผมนะก็คืออ่าค่อนข้างที่จะเดินเรื่องเร็วนะครับไม่ไม่เร่งรัดผมว่ากำลังสวยเลยเท่านี้นะครับพยายามพูดถึงปมของเทพองค์ต่างๆนะครับแล้วก็พยายามพูดถึงปมของตัวละครของสตีเวนแกนมาร์คสเปกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะคือสอง character นี้อ่ะมันกำลังมันกำลังเบียดเบียดกันอยู่นะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นนะครับมี character ใหม่ที่ไม่คิดว่าจะมาแบบมาเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหคือว้าวมากๆนะครับทีนี้ผมมีจุดจุดหนึ่งที่อยากจะมาคุยในรีวิวคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องของเทพแต่ละองค์นะครับในซีรีส์เรื่องนี้ อี พี ที่แล้วก็พูดไปแล้วเนาะว่าเหมือนกับว่าสองเทพองค์เด่นแห่งอียิปต์ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับนั่นก็คือตัวของเทพคอนชูนะครับแล้วก็ตัวของเทพอัมมิสนะครับก็คือเทพแห่งดวงจันทร์เนาะเทพคอนชูจะเป็นเทพแห่งดวงจันทร์ที่แบบมีเป็นหัวอีกานะครับเอออารมณ์แบบหน้ากากพยายมอะไรเงี้ยนะครับหมอกาพยายมอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีจะงอยปากยาวๆนั่นคือเทพคอนชูนะครับทีนี้ องค์เทพอัมมิสนะครับองค์เทพอัมมิสเนี่ยร่างจำแลงอวตารขององค์ท่านก็คือเป็นเย็ดเข้นะครับผมเป็นจระเข้นะครับนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นมุกซ้ำนะครับเล่นมุกซ้ำก็คือว่าเรื่องของจุดประสงค์ของ อัมมิสเนี่ยมันมันก็เหมือนกับเราได้ดูหนังเรื่องกัปตันอเมริกา The Winter Soldier นะครับก็คือว่าอัมมิสเนี่ยจะเห็นและตัดสินคนนั้นก่อนที่จะลงมือกระทำความบาปจริงๆนะครับคือยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะกูตายก่อนแล้วเพราะว่าอามิสเนี่ยรู้ว่าอนาคตเนี่ยเฮ้ยคนนี้ต้องทำบาปแน่ๆอะไรเงี้ยตายก่อนเลยเรียบร้อยฉันส่งไปเฝ้ายมบาลก่อนเรียบร้อยนะครับซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับตัวของคอนชูเนาะคอนชูเนี่ยก็อาจจะตัดสินคนที่ทำบาปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเกิดความขัดแย้งขัดกันระหว่างสองเทพองค์นี้นะครับคอนชูถูกกล่าวหาว่าเป็นเทพป่าเถื่อนโหดสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับชอบใช้ความรุนแรงการตัดสินผู้คนครับจะต่างกันกับอามิสที่ใช้ความเชื่อเข้ามาตัดสินนะครับเอาจริงแล้วคือถ้าจะให้พูดให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนาะตัวของคอนชูเองเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับคือเป็นตำรวจนั่นแหละทุกคนอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับถ้าเกิดว่าใครทำความผิดกระทำความผิดเมื่อไหร่ก็ก็ต้องถูกลงโทษมันก็เป็นไปตามกฎบ้านกฎเมืองอะไรอย่างนี้นะครับจะต่างออกไปกับอามิสนะครับอามิสเขาเขาคิดว่าเฮ้ยโลกนี้ต้องอยู่ในทุ่งราตลอดนะครับใครจะคิดชั่วไม่ได้คิดชั่วเมื่อไหร่ก็คือตายเมื่อนั้นนะครับจะทำหรือไม่ทำก็ตามฉันก็เคยอยากจะทุบตีเจ้านายของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็แค่คิดนะฉันก็ไม่ได้อยากจะทำจริงๆหรือไม่เคยมีโอกาสได้ทำแต่คิดทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำนะอันนี้ถ้าอามิสเข้ามาก็เนี่ยคิดไม่ดีแล้วก็คือตายนะครับทีนี้ย้อนกลับมาในกัปตันอเมริกา The Winter Soldier นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับก็พอจะรู้ว่าจุดประสงค์ของอัมมิตเนี่ยมันคล้ายๆกับอานินโซล่านะครับเพราะว่าอานินโซล่าเองเนี่ยก็อันนั้นก็จะเป็นสายวิทยาศาสตร์เนาะไม่ใช่เทพเขาก็จะมีการสร้างอัลกอริทึมขึ้นมาเพื่อที่จะหาเฟ้นหานะครับในการทำการวิเคราะห์เด็กนะครับหรือผู้คนตั้งแต่ที่แบบเกิดขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เกิดมาจะเป็นอะไรจะชั่วไหมคนนี้จะดีไหมจะเลวไหมจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะมาแบบอะไรทำอะไรเกี่ยวกับองค์กรเราหรือเปล่าก็คือจะเอาปืนจ่อหัวไว้เลยนะครับก็คือโครงการยานอินไซต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือสร้างความกลัวโดยการด้วยการเอาปืนจ่อหัวคนนะครับคือเขายังไม่ได้ทำความผิดเลยก็คือแบบต้องฆ่าเขาทิ้งแล้วอ่ะเออแต่รู้แน่ๆว่าเฮ้ยไอเนี่ยโทนี่สตาร์กเนี่ยต้องเกิดมาเป็นไอรอนแมนแน่ๆเป็นปฏิปักษ์ต่อองค์กรเราแน่ๆอัลกอริทึมของอานินโซล่าคำนวณแล้วว่าเป็นภัยต่อเขาคิดชั่วคนนี้คิดชั่วโอเคต้องสังหารทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำเลยซึ่งมันมันค่อนข้างจำกัดสิทธิเสรีชนของบุคคลนั้นพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเดอะไรนะครับโตมาก็โอเคดีขึ้นนะครับนั่นแหละครับคือคนมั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 นดีมันคิดดีคิดชั่วได้นะครับตอนที่สองนี้ผมก็เลยแบบดูน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับในในในส่วนของ character ของเทพแต่ละองค์ที่ที่ถูกนำเสนอออกมาในซีรีส์เรื่องนี้อ่ะทีนี้ส่วนอื่นๆนะครับในส่วนของตัวของมาร์คสเปกเตอร์หรือส่วนของอ่าสตีเวนแกนก็ดีนะครับสอง character นี้เริ่มชี้ชัดมากขึ้นแล้วแต่สิ่งที่เรายังสงสัยอยู่ก็คือว่า บุคลิกเนี่ยมันผุดขึ้นมาได้ยังไง แต่เรารู้แล้วแหละว่าตัวของมาร์คสเปกเตอร์เองเนี่ยเขาแท้จริงแล้วคือเขาตายไปแล้วนะครับเขาเขาตายไปแล้วแต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไปอ้อนวอนขอให้องค์เทพช่วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องกลายเป็นกำปั้นให้กับองค์เทพเออจุดนี้ก็น่าสนใจนะมันเหมือนกับเรื่องความเชื่อภูตผีในบ้านเราผมผมไม่ได้เปรียบเทียบเทพเป็นผีนะแต่ว่าผมผมเห็นในหนังเรื่องนี้แล้วมันแบบเออจะมีพลังมหาศาลแค่ไหนแต่แต่ถ้าไม่มีร่างกายร่างพาหะที่ที่คอยนำพาให้เขาทำอ่ะเขาจะทำอะไรไม่ได้มากเต็มที่ก็ลมพัดเบาๆอะไรเงี้ยทำของหล่นอะไรเงี้ยมันมันคือผีบ้านเราเลยเพื่อนๆคือถ้าใครได้ดูรายการผีๆมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นมีอาคมรุนแรงแค่ไหนก็คือคือทำได้แค่นั้นน่ะเอออะไรอย่างเงี้ยในหนังก็จะบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกถ้าเราไม่ไม่คอยตามเขาไม่ทำตามเขาเขาก็ทำได้แค่นั้นแบบเออก็คือแบบสิ่งที่น่าสนใจในในในตอนนี้คือมันมันเยอะมากๆนะครับผมชอบมากๆเลยในการนำเสนอแบบเออเอาเอาเทพมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคอนจูก็ยังเป็นแบบก็ยังเป็นตัวฮาดูดูเหมือนจะมาขรึมขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังเป็นตัวฮาอยู่ดีนะครับในในตอนที่สองนี้นะครับ นั่นแหละนั่นแหละครับก็เลยแบบเออผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงแล้วมันเป็นหนังที่ สนุกนะมันเริ่มมันเริ่มจะสนุกขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับกลับมาที่ character ของตัวของมาร์คสเปกเตอร์แล้วก็ตัวของสตีเวนแกนกันต่อนะครับสอง character นี้นะครับก็ยังมีความคลุมเครืออยู่เรายังไม่รู้ถึงตัวปริศนาที่แท้จริงนะครับว่าทำให้เกิดสองบุคลิกขึ้นมาได้อย่างไรนะครับซึ่งเอาจริงอ่ะผมตอนนี้ผมผมขออนุมานเอาไว้ก่อนว่า มีสองบุคลิกในคนคนเดียวกันคือแย่งกันขึ้นเวทีคือถ้าใครขึ้นเวทีได้คนที่ไม่ได้ขึ้นเวทีก็คือจะ drop ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จะแบบออกเสียงได้นิดหน่อยมาตามเงากระจกมาตามเงาสะท้อนขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับเออก็อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าสอง character เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ใน อี พี นี้นะครับในฝั่งของ Mark Spector เนี่ยก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเริ่มมีพูดถึงตัวละครที่ มีความเกี่ยวพันเข้ามามากขึ้นก็อาจจะมีเมียเก่าเข้ามามีคนที่เคยไปแบบขุดทรัพย์สมบัติอียิปต์ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับเออก็ก็ถือว่าเป็นการเดินทางของตัวหนังที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยนะครับกับการดำเนินเรื่องในตอนที่สองนี้นะครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยคือแม้มันจะจะเป็นหนังที่ค่อนข้างดูตึงๆเครียดๆหน่อยแต่สุดท้ายก็แบบยังมีความเป็นมาเวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบอ๋อฮะคุณจะเลิกเหรอคุณจะหย่ากันเหรอมันเป็นผมผมไม่หย่าแน่ถ้าคุณแบบสวยเป๊ะเชะขนาดนี้อะไรอย่างงี้นะครับเออก็ยังมีความเป็นมาเวลอยู่ยังมีแบบมีความแซะอยู่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ใน อี พี ที่สองนี้ก็ยังมาอยู่นะครับก็เพื่อนๆลองหยุดแล้วก็ลองสแกนดูว่าคุณคุณจะเจอ Easter egg อะไรในใน คิว อาร์ Code อันนั้นนะครับยังยังตามมาอยู่นะอ่าคิดว่าน่าจะเป็นกิมมิคของซีรีส์เรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยนะครับเราอาจจะได้เห็น คิว อาร์ Code เนี่ยโผล่มาทุกตอนเลยก็เพื่อนๆอยากจะรู้ก็ลองหยุดแล้วก็สแกนดูนะครับแต่ผมเนี่ยยังยังไม่ได้สแกนดูเลยนะว่ามันจะจะขึ้นเป็น อะไรที่เป็น Easter egg ให้กับเราหน้า comic เรื่องไหนอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์ Moon Knight ใน อี พี ที่สองนี้นะครับต้องบอกเลยว่าชอบมากมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับตัวละครที่มาเซอร์ไพรส์เรานะครับนั่นคือมิสเตอร์ไนท์ต้องบอกเลยว่ามาเร็วไปนะครับผมก็รู้สึกว่าจังหวะนี้ต้องถามเพื่อนๆแล้วอะว่ารู้สึกยังไงกับการการมาของมิสเตอร์ไนท์นะครับเอออย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ผมเองก็ครึ่งๆกลางๆนะกับการปรากฏตัวผมรู้สึกว่า เซอร์ไพรส์ได้ดีแต่แต่มันเร็วไปอ่ะกับ อาจถ้ามาตอนหน้ากำลังดีเพราะว่าซีรีส์มันมีหกตอนใช่ไหมเอออาจจะมาตอนสามตอนสี่มาเปิดแบบ peak ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออในส่วนอีกตอนที่สองก็อาจจะเล่ามาร์คสเปกเตอร์ตัวของคอนชูตัวของสตีเวนแกนอะไรอย่างเงี้ยไปพลางๆก่อนก็ยังพอได้เลยนะแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะเซอร์ไพรส์มิสเตอร์ไนท์ในตอนที่สองนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้คลิปค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับพอดีวุ่นวายกับการทำบ้านอยู่นะตอนนี้คืออยากย้ายบ้านแล้วนะครับอยากได้อยากมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาเรื่องการทำบ้านนะครับมันก็เลยแบบอีลุงตุงนางไปหมดนะครับช่วงนี้ก็อาจจะคลิปน้อยหน่อยนะครับก็ยังไงจะพยายามมาให้ได้ตลอดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วนะครับ